สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เปิดกล่องสุ่ม Hacipupu จาก Popmart นะครับ ใน box ที่ชื่อว่า Hacipupu Gummy Bear นะครับ ก็บล็อกนี้นะ มีทั้งหมด 6 แบบลายน่ารัก น่าชังนะครับ Cherry Flavor Pineapple Flavor Peach Flavor Green Apple Flavor Blueberry Flavor แล้วก็ Grape Flavor นะครับผมก็เป็นกลิ่นตามผลไม้ต่างๆ นั่นเองนะครับก็รอบๆไม่มีอะไรนะครับ เป็นพวงกุญแจ gummy มีกลิ่นด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เขาเขียนตรงนี้ไว้ว่า may have secret นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเปิดได้ secret หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้เปิดทุกตัวให้ดูนะ เพราะว่ามันเหมือนกันหมดแค่ต่างสีเนาะ ดังนั้นผมจะเปิดแค่ตัวเดียวนะครับ ที่จะเก็บนะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองอ่ะ มา เปิดมุมไหนดี นี่เลยแล้วกัน เอาแบบง่ายเลยนะ เอาเราก็เปิดบล็อกไม่ค่อยบ่อยนะ ไม่ค่อยคล่องแคล่วนะครับ ก็ถือว่าเปิดแบบไอ้นี่ไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องคิดมากนะฟืบโอเค ไม่ได้เปิดมานานพอสมควรนะ หลังๆไม่มีที่เก็บครับก็ต้องเอาเท่าที่ได้นะ โอเคครับ มา ผมจะเอาสีม่วง ถ้าเปิดเจอสีม่วงคือหยุดเลยนะ ถ้าเกิดไม่ใช่สีม่วงเราจะเปิดต่อนะครับ ถ้าดูจากตำแหน่งโงเห้งนะเนี่ย ชมพูเหลือง พีชก็คือสีออกขาวเนาะ ม่วงอยู่ขวานี้ ถ้าตามตำแหน่งนี้นะ มาเรามาดูดีกว่าว่าผมจะเปิดได้เซนนี้สีม่วงไหมฮึบ มาดูกล่องนิดนึงครับ นี่กล่อง Hacipupu Gummy Bear Fruity Flavor นะครับผม Vinyl Plush Pendant Blind Box นะครับผม เห็นเขาว่ามีกลิ่นด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกลิ่นจริงไหมนะ แล้วก็มี secret อยู่หนึ่งแบบนะครับ เดี๋ยวแปะตัว secret ให้ดูนะว่าเป็นสีอะไรนะครับ มาเปิดดีกว่า ก็เปิดแบบไม่ต้องให้มันพังแล้วกันเนาะ เปิดข้างใต้เหมือนเดิม เปิดได้ไหมแน่นหนามากบอกเลย ไม่มีช่องให้แบบไอ้นี่เลยอะงั้นนะเดี๋ยวลองกรีดดูก็ได้ คือมันแน่นแบบ ไม่มีช่องให้เราให้ผมแบบกรีดเลย เอาจริงไม่ได้แกะมานาน มันไม่มีช่องเปิดปุ๊บตัดไงวะเนี่ย อ่ะกรีดตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้มั้งใช่ไหม ผมจำไม่ได้วิธีตัดอ่ะ ขออภัยนะ ตรงนี้กันครับปึ๊บโอ้ย เบี้ยว โอเค แล้วเราก็จะตัดตรงนี้ออกมาอีก2ชิ้น ตรงนี้ อ่ะ ขาดไหม ขาด ไม่ได้เปิดนานเป็นไงล่ะ จำวิธีการเปิดไม่ได้ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ฮึ อ๋อ เป็นถุงแบบนี้ก็คือดูได้เลยนี่หว่า นะ ผมขอเก็บเศษก่อน แล้วเปิดได้สีนี้ครับ ตัวแรก การ์ดน่ารักดีนะ Gummy Bear นะครับ Cherry Flavor นะ เป็นการ์ดแบบพลาสติกนะ แล้วก็เป็น สกรีนเข้าไปสวยงามใช้ได้เลย นะ อันนี้เป็น gummy นะครับผม ถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็แกะโชว์ได้สิ งั้นผมจะแกะโชว์แค่2ตัวแล้วกันเนาะ ขออนุญาตดูนะครับปึ๊บ เพราะมันเป็นแบบใส่ถุงไง นี่ไง น่ารักมาก นี่ ขอดมนิดนึง ก็มีกลิ่นเชอร์รี่จางๆมั้งเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่ตัวนี้นะ cherry flavor นะครับ คุงหมี คุงหมี ของแท้ต้องมีน้ำมูกย้อยนะครับ โอเค ตัวแรกเก็บ ไม่ใช่นะครับ ถ้าตัวนั้นสีชมพู logic ย้อนกลับแสดงว่าตัวนี้ น่าจะสีม่วง ฮึบ ทำไมเราใส่ถุงลงไปไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ตอนมามันมาไงวะ <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงแล้วมันบวมอ่ะ มันพอง อ่ะ มาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ สีม่วงไหม ตะกี้เราตัดยังไงนะ ตัดข้างหน้าออกก่อน ติดอันนี้แทนฮะ แต่ก็ได้แหละ อันนี้สีอะไรวะ มาลุ้นกันครับ ฮึบ ชวับ อ้าว ได้แล้ว สีม่วง Gummy Bear Grape Flavor นะครับ โอเค แปลว่าเราไม่ต้องเปิดแล้วสินะ จริงๆต้องเปิดลุ้น secret นะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าจะเปิดลุ้น secret ดีไหมนะครับ เพราะว่าเราได้ตามเป้าประสงค์เราแล้วไง น้องเกรฟนี่เอามีแลบลิ้นด้วยอ่ะอ๋อ นี่มันมีความต่างตรงนี้นิดนึงด้วยนะคือหน้าตาก็มีต่างนิดนึงด้วยน้อง grape flavor สีม่วงน่ารักดีนะ โอเคครับแสดงว่า logic ผมใช้ได้เนี่ย คือพอ reverse ชมพูตรงนู้นปุ๊บแล้วม่วงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าเดี๋ยวลองดูตัวหนึ่ง ผมขอดู logic ผมอีกทีหนึ่งว่าใช้ได้ไหมนะครับอันนี้ม่วงนะ เดี๋ยวเอาการ์ดออกมาโชว์ก็ได้ นะการ์ดตัวนี้มัน ทำหน้าแบบนี้อีกคนนึงทำหน้าแบบแลบลิ้น ทำหน้ายียวนนิดนึงนะครับ ต่อไปเอาตัวไหนดี ถ้า logic ตัวนี้เป็นชมพูตัวนี้เป็นม่วงอันนี้ต้องเป็นสีฟ้ามา สีฟ้าจริงไหมมาดูกัน สีฟ้าคือบลูเบอร์รี่นะครับผม แต่รอบนี้แปลกนะคือมันควรจะมีตัวคลาสสิกอย่างสตรอเบอรี่เนาะแต่ไม่มีครับ ดูบลูเบอร์รี่จริงไหมมาดูกันปึ๊บ นี่ผมก็เปิดยกบล็อกได้เดี๋ยวเพราะว่ามันเก็บได้ไง ไม่ใช่ครับผมเป็น สีเหลืองสีเหลืองครับผมสีเหลืองอยู่ตรงนี้ครับตามตำแหน่งอันนี้ตรงตำแหน่งฮะ สีเหลืองเป็นน้องแลบลิ้นเหมือนกันนะครับผม อ๋อแสดงว่าตัวละตัวมันจะมีแลบลิ้นกับธรรมดาอยู่นะมีแลบลิ้นสีเหลืองสีม่วงนะครับผมมาดูสีเหลืองกัน นี่ไอ้สีเหลืองนี่น่ารักแฮะสวย อันนี้ดูสีเหลืองดูน่ารักแต่มันเป็นเหลืองแบบเหลืองผสมมันเนาะเหลืองอ่อนเหลืองเข้มผสมกันเขาแล้วแต่คนชอบนะ ก็มีความเป็นกลิ่นสับปะรดจริงด้วยนะครับอันนี้กลิ่นสับปะรดแบบแรงๆเลยอ่ะคือถ้าเกิดใครได้ซื้อมานะครับก็ ดมกลิ่นด้วยนะว่ากลิ่นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเชอร์รี่อาจจะไม่ชัดเพราะว่ากลิ่นเชอร์รี่มันไม่ได้แรงแบบคนอื่นไงแต่ถ้าเป็นสับปะรดเนี่ยผมว่ามันชัดเจนนะกลิ่นสับปะรดนี่แรงครับแรงเลยล่ะ นะ โอเควางขยับหน่อยฮึบ อันนี้เชอร์รี่อันนี้ม่วงใช่ไหมโอเคต่อไป ฮึบ โอ้ย ผิดจังหวะนิดนึง ฮึ บางคนถามว่าทำไมผมตั้งตีลังกาขึ้นนะผมกลัวมันไปโดนถุงไง มันก็เลยแบบตั้งขึ้นนิดนึงดีกว่าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ยังขีดไม่สุด ฮึบโอเค อันนี้ควรจะเป็นสีอะไรถ้าตามหลักการตัวนี้ขวาสุดตัวนี้ก็ควรจะเป็นสีนี้ สีพีชนะครับเอาไม่ใช่ฮะเอ้า สีน้ำเงิน นี่ blueberry flavor ไหนลองดมซิ หลักสำคัญคืออยากจะมาดมกลิ่นเนี่ยนะว่ามันกลิ่นบลูเบอร์รี่ยังไง โอ้ อันนี้ไม่ค่อยบลูเบอร์รี่เท่าไหร่ฮะ หรือบลูเบอร์รี่มันกลิ่นแบบนี้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ จะว่าไปผมสงสัยนิดนึงจำไม่ได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะมดมันได้ตามมันตามกลิ่นจริงหรือมันตามอะไรวะ ถ้ามันกลิ่นอย่างเงี้ยมันจะมาไหมมดมันจะมาไหม จำไม่ได้แล้วอ่ะมดมันตามกลิ่น ใช่ไหมหรือมันไม่ได้ตามกลิ่นวะ นะครับ สีฟ้านะครับผมหรือสีน้ำเงินเนาะ โอกาส secret จะมีไหมเนี่ยตอนนี้เหลืออะไรคือสีเขียวกับสีพีชนะครับอ่ะ จริงๆไม่อยากได้สีพีชครับอันนี้ขอเป็นสีเขียวแล้วกันเนื้อล่างสุดท้ายเป็น secret ได้ไหม ฮะ ช่วงนี้ผมทำบุญบ่อยนะผมก็เลยคิดว่าแบบทำบุญเด็กนะทำบุญเด็กน้อยนะครับก็ได้ secret มาเป็นแบบ ชดเชยก็ดีนะครับ เขาเรียกว่าทำบุญหวังผล <laughs> หวังผลกาชานะครับ มาดูซิได้จริงไหม สีเขียวครับตรงตามโจทย์นะ กินแอปเปิลนะครับผมชอบแอปเปิลนะแต่ว่าผมไม่ได้ชอบสีเขียวนะครับ ชอบแอปเปิลแดงชอบสีแดงสีฟ้านะ แต่เซตนี้มันไม่มีสีแดงขนาดนั้นแต่ก็ได้เชอร์รี่มันก็แดงอยู่อันนี้เป็นไง อันนี้ก็ออกกลิ่นแอปเปิลนิดๆเหมือนกันแต่จางๆไม่ได้เข้มมาก กลายเป็นว่าสีน้ำเงินสีม่วงสีแดงเนี่ยสวย เขียวกับเหลืองนี่ไม่ค่อยฮะไม่ค่อยโดนใจ อ่ะกล่องสุดท้ายละ May have secret May หรือจะได้ตัวปกกล่องนี่คือเปิด5อันไม่ได้ตัวปกนะเนี่ยมาดูครับว่าจะได้ตัวปกกล่องไหม โอเค อ่ะ ผมว่าไม่ได้ว่ะ อันนี้คือ ไม่หลุดเลท อันนี้หน้าถุงมันเป็นตัวตามตัวสีวะไม่ใช่มั้งมาดูกัน แทมทะแลมแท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 ม แทมเฮ้ย secret ว่ะหรือเปล่า ทำไมสีมันไม่เหมือนปกกล่องอ่ะ อ้าวก็พีชนี่ว่ะ อ๋อไม่ secret ผมก็นึกว่า secret สีมันเหมือนจะแบบเป็น secret เลย ตกใจหมดเลยนะครับดมสิ ลูกพีชกลิ่นพีชหอม กลายเป็นกลิ่นนี้หอมแฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Hacipupu นะก็น่ารักดีนะครับใคร สายสะสม Hacipupu ก็แขวนสวยน่ารักดีนะช่วงนี้กระแสตัวของ กล่องสุ่มมันไม่ได้แรงมากแล้วอ่ะมันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะแล้วก็เก็บลายที่ต้องการได้ไม่ยากครับ ใครสนใจก็ลองตามหาดูนะผมว่าก็โอเคอยู่นะครับสำหรับการเก็บนะครับพวกเซ็ตพวกนี้แค่พอประมาณนะตอนนี้กระแสมันพอมันทะลักทลายใช่ไหมทุกลายผลิตออกมาเยอะเกินไปเนี่ย ผู้บริโภคเขาก็เลือกได้เยอะขึ้นเขาก็จะเลือกตัวที่เขารู้สึกว่าชอบจริงๆนะครับเขาไม่ได้ซื้อทุกตัวหรือแบบ คลั่งสะสมขนาดนั้นนะดังนั้นมันก็จะกลายเป็นอะไรที่ drop ความนิยมลงแล้วก็เสื่อมความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับก็ ชอบกันรักกันสะสมกันแต่พอประมาณเนาะนะครับเอาเท่าที่กำลังทรัพย์เราทำได้แล้วก็เหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะก็คอยติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันจ้า Hacipupu อ้อปิดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าเป็นกำลังใจสุดๆกดสมัครสมาชิกให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย Hacipupu